หลังจากคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินมีการประกาศที่จะให้สิทธิการเช่าแก่บรรดาบุคคลซึ่งไปอยู่ในสปก.ของคนอื่นที่ได้มาจากการซื้อขายกันเกิดปัญหาโต้แย้งหนักมากช่วงนั้นมีการบุกเข้าไปในที่ดินแย่งชิงแจ้งความจับกันวุ่นวายไปหมดถามว่าเจอรูปการแบบนี้เอายังไงดี ก็ต้องถือว่าหลังจากที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินมีการออกระเบียบเขาเรียกว่าเป็นระเบียบคณะกรรมการว่าเรื่องการแจ้งสิทธิครอบครองหรือให้สิทธิทำกินแก่เกษตรกร นะฮะโดยในข้อ 62 ก็มีการกำหนดว่าเปิดโอกาสให้ผู้ที่ทำประโยชน์ในที่คนอื่นนะฮะซึ่งอยู่โดยไม่ได้รับอนุญาตมีการไปแจ้งสิทธิครอบครองเพื่อที่ทางคณะกรรมการจะมีการเพิกถอนสิทธิ์และมอบสิทธิการเช่าให้ผู้ทำประโยชน์รายใหม่ ทีนี้ปัญหาตามมาเยอะเลยนะฮะว่ากรณีว่าเจ้าของใหม่เข้าไปอยู่ในที่ดินเจ้าของเก่าบุกเข้าไปแย่งกันนะฮะเพื่อที่ไม่อยากเพิกถอนสิทธิ์หรือแม้กระทั่งว่าพอไปแจ้งสิทธิครอบครองในที่ดินแล้วสปก.แจ้งเจ้าของเก่าเพื่อให้ไปโต้แย้งใช้สิทธิ์เกิดการทะเลาะกันนะฮะมีการฟ้องร้องกันสู่โรงสู่ศาลรูปการแบบนี้ถามพี่อานนท์เข้ามาเยอะเลยบอกพี่ฟ้องแบบนี้ต้องทำยังไงถึงได้เป็นเจ้าของที่ดินการที่จะใช้สิทธิ์ในที่ดินสปก.ก็คงต้องเป็นไปตามระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรซึ่งอยู่ในพรบปฏิรูปที่ดิน 2518 ก็ มาตรา 39 โทษนะฮะกำหนดว่าที่ดินซึ่งบุคคลได้รับสิทธิ์โดยการปฏิรูปที่ดินจะมีการแบ่งแยกโอนสิทธิ์ไปยังผู้อื่นไม่ได้เว้นแต่การตกทอดทางมรดกแก่ทายาทโดยธรรม ทีนี้พอหลังจากไปทำสัญญาซื้อขายก็เกิดว่าสัญญาดังกล่าวต้องห้ามโดยพรบพรบคือกฎหมาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 150 เขาบอกเลยว่านิติกรรมใดที่ทำโดยฝ่าฝืนต่อข้อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีเป็นโมฆะทั้งสิ้น ดังนั้นสัญญาซื้อขายสัญญาให้หรือมอบทุกอย่างที่มอบสปก.ให้คนอื่น จะขัดแย้งกับข้อ 39 ของพรบนะฮะมาตรา 39 ของพรบปฏิรูปที่ดิน 2518 จะทำให้นิติกรรมดังกล่าวตกเป็นโมฆะตามมาตรา 150 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทันที ดังนั้น กรณีว่าคนที่ซื้อก็อ้างไม่ได้นะฮะว่ามีสิทธิตามสัญญาซื้อขายเพราะต้องห้ามถือเป็นโมฆะแต่บรรดาเจ้าของเก่านะฮะ ศาลฎีกาก็มองว่าเป็นการที่คุณสละสิทธิ์แม้นิติกรรมจะตกเป็นโมฆะก็ช่างการที่คุณส่งมอบที่ดินให้เขาซื้อขายแล้วสละสิทธิ์แล้วคนใหม่เข้าทำแล้วถือว่าคุณไม่มีสิทธิ์การฟ้องเพื่อที่จะขับไล่เจ้าของใหม่ออกไปเป็นการใช้สิทธิ์ไม่สุจริตมีแนวฎีกา 2180/2545 เยอะเลยนะฮะแนวฎีกาตรงนี้ว่าเจ้าของสปก.ก็ฟ้องไล่ออกไม่ได้เอาละสิเกิดปัญหาแย่งชิงว่าแบบนี้ตกลงใครจะได้นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะมามองเรื่องของประกาศที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินมีการประกาศเขาก็จะมีการประกาศ ในระเบียบ 2564 ที่กำหนดให้บรรดาผู้ที่ครอบครองที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายในข้อ 62 ไปแจ้งสิทธิ์ต่อปฏิรูปที่ดินจังหวัด เพื่อที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดจะได้มีการพิจารณาตามข้อ 62 นั่นก็คือข้อ 62 ก็จะมีประกาศของคณะกรรมการออกมารองรับอีกนะฮะ ตรงนี้เขาเรียกว่าประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ว่าด้วยเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขอรับสิทธิการเช่า ตอนนี้ชัดเจนเลย โดยในการที่คณะกรรมการจะพิจารณาว่าใครจะได้สิทธิการเช่าหรือไม่เบื้องต้นเขาก็จะให้ไปยื่นเรื่องตามแบบคำขอทั่วไปนะฮะ ตรงนี้ทนายอานนท์มีการรับเรื่องเข้ามาเยอะมากตอนนี้มีทั้งฟ้องทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ขายและเจ้าของที่ดินไอ้โทษนะฮะ ทั้งผู้ซื้อและเจ้าของที่ดินเดิมที่มีการขายนะฮะ ในเคสนี้ก็มีการยื่นคำร้องตามคำร้องทั่วไปของสำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับ ตรงนี้อยู่ที่สกลนครมีการฟ้องร้องกันด้วย ทนายอานนท์ก็เป็นฝ่ายที่ฟ้อง ขับไล่นะฮะ ฟ้องขับไล่ของเจ้าของคนซื้อ ฟ้องเจ้าของเก่าที่เข้ามาแย่งชิง เนื่องจากหลังจากมีการแจ้งสิทธิ์แย่งกัน บุกกันเข้าไปติดป้ายห้ามมึงเข้าในที่ดินกูเด็ดขาด จนเกิดการแจ้งความจะจับกันจะทำร้ายกันนะฮะ ตรงนี้คำร้องที่ไปแจ้งสิทธิครอบครองเขาเรียกว่าคำร้องทั่วไปที่มีการแจ้งสิทธิ์เพื่อที่จะขอรับสิทธิการเช่าตามระเบียบของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดิน 2564 ข้อ 62 ที่ให้สิทธิ์คนซึ่งอยู่โดยไม่ชอบแจ้งสิทธิ์ ทีนี้หลังจากมีการแย่งแล้วประกาศโทษนะฮะหลังจากมีการแจ้งสิทธิ์แล้วตามประกาศของคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเขาก็จะเปิดโอกาสให้มีการพิสูจน์สิทธิ์โดยมีการรับพยานหลักฐานทั้งหมดสัญญาซื้อขายพยานบุคคลการครอบครองทำประโยชน์แล้วตามระเบียบดังกล่าวนะฮะเขาก็จะมีการบอกว่าหลังจากรับเรื่องจะต้องมีการตรวจสอบและพิสูจน์สิทธิ์นะฮะ โดยที่ระเบียบเขาบอกว่าต้องแจ้ง ให้กับเจ้าของเก่าทราบด้วยเพื่อที่จะมีการโต้แย้งคัดค้านก่อนที่จะมีการพิจารณาอนุญาตให้เจ้าของใหม่ได้รับสิทธิการเช่า ตรงนี้นะฮะก็ต้องถือว่าหลังจากที่มีการแจ้งกันแล้วนะฮะแจ้งสิทธิครอบครองแล้วหลังจาก ปฏิรูปที่ดินมีการแจ้งเจ้าของเก่านะฮะเกิดการแย่งชิงกัน ทีนี้ในส่วนของการพิสูจน์ก็คือจะต้องมาดูว่าในส่วนของการที่คุณมีการขาย มีการสละสิทธิครอบครองและส่งมอบที่ดินและให้เจ้าของใหม่เขาเข้าทำประโยชน์ศาลฎีกาก็มองดูว่าถือว่าคุณสละสิทธิ์สิ้นสิทธิ์แล้วนะฮะมีการต่อสู้กัน ตรงนี้หลังจากที่มีการฟ้องร้องมีการแย่งชิงกันนะฮะส่วนมากจะมีการไปแจ้งความที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเพื่อให้ขับไล่เจ้าของเก่าที่มีการไปแย่งเจ้าของใหม่ที่ครอบครองออกไปรวมทั้งไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ แต่ทีนี้สปก.หรือสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดก็บอกว่าไม่มีอำนาจในการที่จะไปชี้ไปห้ามใครได้ก็แนะนำให้ไปฟ้องศาลซึ่งเรื่องนี้ผมก็มีการโทรสอบถามเข้าไปนะฮะที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนครนะฮะท่านหัวหน้าชนิกรก็ให้ความรู้ดีมากเลยว่าในลักษณะของการที่มีการซื้อขายและแจ้งสิทธิ์ตามข้อ 62 ในรูปการที่ฟ้องศาลทำยังไงดีถึงจะยุติปัญหาที่มีการแย่งชิงและจะทำร้ายกันในที่ดินตรงนี้ได้ ท่านหัวหน้าชนิกรท่านก็บอกว่าในตรงนี้ก็ต้องไปพิสูจน์สิทธิ์โดยปกติการซื้อขายก็เป็นโมฆะตามมาตรา 150 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นั่นแหละ แต่เจ้าของใหม่ นะฮะเมื่อได้รับสิทธิ์มามีการเข้าครอบครองถือว่าเจ้าของเก่าสละสิทธิ์แล้วสิทธิ์ในระหว่างบุคคลธรรมดาด้วยกันนะฮะสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครมีสิทธิดีกว่าแม้นการซื้อขายจะเป็นโมฆะโดยไม่สามารถอ้างต่อสำนักงานปฏิรูปที่ดินได้แต่ก็สามารถอ้างกันเองได้หัวหน้าก็แนะนำว่าให้ไปฟ้องที่ศาลเพื่อขอให้ศาลยุติการโต้แย้งกันแย่งชิงให้ยุติก่อนและให้ศาลพิสูจน์ว่าใครมีสิทธิดีกว่า ในส่วนคำพิพากษาของศาลนั้นคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินก็จะนำมาพิจารณาในการเพิกถอนสิทธิเจ้าของเก่าหรือไม่ เอาละสินะฮะหัวหน้าแนะนำมาอย่างนี้ก็ต้องถือว่าศาลจะต้องพิสูจน์ว่าใครครอบครองทำประโยชน์มีการซื้อขายจริงไหมส่งมอบที่ดินจริงไหมและใครทำประโยชน์ในที่ตรงนั้น การทำประโยชน์ไม่ใช่ว่าคุณจะกลับไปบุกเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วคุณจะได้สิทธิ์มันปลอมมันไม่ใช่ศาลจะดูว่าตลอดมาคุณปลูกต้นไม้สร้างบ้านต้นใหญ่ขนาดไหนอยู่มานานหรือยังศาลจะดูร่องรอยการทำประโยชน์เป็นหลักไม่ใช่ว่าตอนนี้ใครอยู่ข้าพเจ้าอยู่กูมาแย่งคืนแล้วไม่ใช่นะฮะเมื่อคุณไปฟ้องกันศาลจะพิสูจน์ตรงนี้ว่าตลอดมาใครอยู่ในที่ดินตรงนั้นถึงจะได้สิทธิ์นะครับ ในเรื่องนี้ก็มีฎีกาด้วยนะฮะในส่วนของการที่มีการซื้อขายที่ดินสปก.กันนะฮะเป็นฎีกาที่ 5110/2560 ศาลฎีกาจะวินิจฉัยเลยนะครับว่า โจทก์มีอำนาจฟ้องหรือไม่เห็นว่าการที่ผู้ตายขายที่ดินพิพาทให้จำเลยและมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์เอกสารหมายจ5พร้อมส่งมอบการครอบครองที่ดินให้แก่จำเลยถือว่าผู้ตายสละสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทแล้วอันส่งผลให้ผู้ตายสิ้นสิทธิการทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทเมื่อผู้ตายถึงแก่ความตายทรัพย์มรดกของผู้ตายจึงไม่มีสิทธิการทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทอันจะตกทอดมรดกแก่โจทก์ส่วนจำเลยมีสิทธิทำประโยชน์ในที่ดินพิพาทหรือไม่ก็เป็นกรณีที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมต้องพิจารณาดำเนินตามกฎหมายต่อไปโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องจำเลย นะฮะศาลก็พิพากษาแล้วว่าการขายถือว่าสละสิทธิ์ส่วนคนที่เข้าอยู่ใหม่ก็ไม่มีสิทธิ์การครอบครองไม่ใช่ว่าหลังจากคุณมีการไปแจ้งสิทธิ์แล้วคุณจะเข้าไปแย่งชิงว่ากูอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ ศาลจะมองดูว่าตลอดมาใครปลูกใครก่อสร้างใครอยู่อาศัยหรือปลูกต้นไม้ต้นไหนไว้ไม่ใช่ว่าแย่งชิงกันเดี๋ยวนั้นตอนนั้นถึงจะเป็นผู้ได้สิทธิ์ดังนั้นต่อไปถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะก็ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์กันนิดนึงว่าใครมีสิทธิในที่ดินดีกว่ากัน